ฝั่งฝั่งนี้เป็นคู่ฝั่งนี้เป็นถ้วย
อ้าว วันนี้วันที่ยี่สิบสอง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะ
ครับผม
ลุงชื่อ
ผมชื่อเอาชื่อเล่นเนาะชื่อชื่อเป้ครับมาจากบึงกาฬครับ
ชื่อเป้มาจากบึงกาฬมักสาวกับเมียเนาะ
ครับผม ครับผม
ดู YouTube บ่อยไหม
ก็เกือบทุกวันนะครับ
เกือบทุกวันเคยเห็นไหมแบบนี้
ก็เห็นแต่ของอาจารย์นี่แหละ
<laughs> แถวบึงกาฬมีไหม
<laughs> ไม่มีครับไม่มีไม่มี
ก้อนแต่ละก้อนเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาด้วยเนี่ยแม่หมอ
ยืนยันว่าไม่มีครับเพราะว่าก้อนใหญ่ๆบางทีถ้วยใหญ่เขาไปขายที่บ้านเขาก็ไม่อยากซื้อแล้วแต่
เออ ไอ้ถ้วยถ้วยโอ้
ถ้าแบบนี้เนี่ยเขายังไม่เจอหรอกครับไม่มี
เห็นแล้วเชื่อหรือยัง
ครับผม
นี่วันนี้จะเก็บไปขายนะนี่นะก้อนเบลอเบล่าเนี่ยนะ เอาเอาเอาบอกบอกพี่น้องไทยบึงกาฬที่เอา
<laughs> บอกว่าไงเนี่ย
บอกบอกว่ามันมันไม่ใช่เรื่องหลอกลวงบอกสิ
ครับครับไม่หลอกครับไม่หลอกอันนี้ผมดูมานานแล้วครับติดตาม YouTube ของอาจารย์มาเป็นปีแล้วครับเนี่ย
อืม
ก็เห็นแล้ววันนี้มาดูของจริงแล้วก็เห็นกับตาแล้วครับไม่มีหลอกลวงครับ
อ่าบอกพวกที่กำลังกำลังจะโค่นต้นยางอยู่มีไหมแถวบ้านเนี่ย
โอ้ตอนนี้โค่นอยู่ก็มีเลยครับ
กำลังจะโค่นอยู่ไหมบอก
ครับผม
เอาบอกพี่น้องชาวบึงกาฬนะครับว่า ยางต้นใหญ่ๆอย่าโค่นทิ้งนะ
ครับ
ยิ่งใหญ่ยิ่งออกครับ
ครับผม
เพราะใครมีต้นยางใหญ่ๆเนี่ยเหมือนมีเหมืองทองคำเนอะ
ครับผมบำรุงเนาะ
เออมีเหมือนมีเหมืองทองคำนี่นี่นี่ไม่ใช่แล้วต้นเท่าสากกระเบือเราออกแบบนี้ไม่ใช่นะ
<laughs> ครับผม
ต้นใหญ่ยิ่งออกครับ
ครับผม
อ่า
ง่ายๆง่ายๆ
อ่าพี่น้องชาวบึงกาฬนะครับนะถ้าไม่เชื่อนะถ้าไม่เชื่อนะ มาดูได้นะ สวนอยู่อำเภอ
โคกศรีสุพรรณ
โคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร
เอาไปสองคู่ก็พอแล้วเนาะโลละร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเจ้ามาเจ้ามาถือที่เอาเจ้ามาถือดิ อ่ะวีถ่ายด้วยเจ้าว่ามันจะกิโลเนี่ยเอาบางนู้นเอา
โอ้ นี่น่าจะประมาณแปดเก้ากิโลแล้วมั้งเนี่ย
อันนี้คู่เบอร์ที่หก
คู่ คู่คู่เบอร์สิบหกได้เนี่ย
สิบหกต้องสิบหกโลป่ะครับ
เอาเจ้าลองเทดูเจ้าลองเทใส่นี่ดูเอามันจะออกอยู่มั้เทดูเอา
บอก
เอาเอาเอาโอ้ออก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 โอ้
โอ้ออกอยู่
นู่นนู่นคู่เบอร์สิบหกได้เนี่ยอืมไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ธรรมดา
ครับผม
อืม
บ่ายสามยังยศอยู่เลยจ้ะ
อืม
เออ
บ่แม่นใกล้เที่ยงเลย
มันโมเมนต์คนดูที่ไปลุกเปลี่ยนถ้วย
ตอนกรีดกรีดตอนไหนครับกรีด
สองทุ่มจ้ะ
สองทุ่มอืม
จ้าลงมือสองทุ่มกินข้าวแรงแล้วจ้ะ
ถ้าอากาศเย็นๆเนี่ยก็
บ่ายสามยังย่อยอยู่เนาะ
จ้าบ่ายสามนี่ยังยศอยู่จ้ะ
อืม
อากาศเย็นๆเนี่ยก็ยศตลอด
อ่า วันนี้มีพยานแล้ว พยานมาจาก
เจ้าลงใต้ลง
บึงกาฬครับ
มาจากจังหวัดบึงกาฬ
ไปปั้นลงปั้นลงปั้น
อ่า วันนี้วันที่ยี่สิบสองนะยี่สิบสองธันวาจะขายยางครับ บอแมนไอ้แป้งขนมข้าวปุ้นเลย ไม่ใช่แป้งก้อนขนมจีนนะนี่
<laughs>
คือยางคือก้อนยาง
ก่อนขี้ยางก่อนขี้ยาง
แต่ไม่ใช่ยางก้อนถ้วยนะ ยางก้อนครุ
ยางก้อนคุ <laughs>
<laughs> ยางก้อนครุ มันไม่แม่นธรรมดานะถูกไหม
ครับผม
มันถ้าถ้าขายเป็นน้ำยางเป็นยังไงครับลองคิดดิลองพูดดิ
ถ้าขายน้ำยางก็น่าจะได้เกือบเท่าตัวหมดแล้ว
น่าจะได้เกือบมากกว่ามากกว่านี้ใช่ไหมครับเพราะอยู่บ้านขายน้ำยางถูกไหม
ครับผม ครับ
โอ้ผมก็จะ
บางคืนต้นนี้มันได้กิโลกว่า
เออต่อต่อมีดนะอืม
ตรงนี้
นี่
อืม
ตอนแรกคิดว่าเป็นการตัดแต่งอ๋อแม่หมอเนาะ
ผม
แล้วแล้วมาวันนี้จริงไหมเนี่ยของจริงไหมนี่
ของจริงครับ ของจริง
โอ้โห
เห็นกับตาครับใครทาง
ช่างต้นนั้นดูก่อน
ถ้าใครดู YouTube
เที่ยวที่
อ้าวลองยกก้อนนั้นแต่ยกดิ
ยังไม่ได้เคยมาดูมาดูเลยครับ
ยังยกยกก้อนนั้นดูดิ
เที่ยวก่อนได้เจ็ดกิโล
โอ้โหดูขนาดนี่
เอาตาช่างมาดูเลย
ไม่ใช่ธรรมดาเอาแต่ช่างมาช่างดูเดียวกันนะ
ยกด้วยครับ ผมจะถ่ายรูป
ใหญ่คักเนาะ
ถ่ายรูปเอา ผู้ถือก่อน
<laughs> คุเบอร์สิบหก
อืม
ออกเลยเค
ความ อืม
อ้าวลองชั่งดูดิอ้าวชั่งดู
เวิร์บหกกิโล
เกือบ
เหลืออีกครึ่งขีดจะถึงหกกิโลนี่นะ
ขีดหนึ่ง
เออ
หนึ่งขีดหนึ่ง
จะจะจะถึงหกกิโลนี่ไม่ใช่ธรรมดาแล้วไม่ใช่ธรรมดาเอาลองเอาเอาก้อนนี้ออกดิเอาออกดิเราก้อนนี้ชั่งดูดิเอาเอาด้วยเอาก้อนเอา
แล้วก้อนใหม่ก้อนใหม่
ค่ะใหญ่เลย
เออเอาเอาก้อนนี้เอาก้อนนี้เอาก้อนนี้
ปึ๊บ
โอ้เบากว่าก้อนที่แล้วเออกิโลครึ่งเอาก้อนอีก
ห้ากิโลเจ็ดขีด
อ่าเอาดิ
ประมาณนี้แหละ
เออประมาณนี้
แต่ละก้อน
เออเออเออโอ้อันนี้ห้ากิโลโอ้มันหายไม่ได้แล้วผมถามหน่อยเคยเห็นไหมแบบนี้
อันนี้ห้ากิโล เคยเห็นแต่ของครูเซเอ็มนี่แหล้วครับ
ไม่เคยค่ะ
<laughs> ตั้งแต่ทำยางมาเนี่ย
วันนี้นี่มาเห็นกับตาเนี่ยปกติเคยเห็นใน YouTube ครับ
ก้อนเล็กอย่างนี้มันก็หนักอยู่แล้วเนาะ
บึบึงกาฬเนี่ยเป็นเมืองยางนะถูกไหม
ครับผม
บึงบึงบึงกาฬเนี่ยเป็นเมืองยาง
สามโล
ถ้าประเทศไทยกรุงเทพเป็นเมืองหลวงครับถ้าภาคอีสานก็บึงกาฬแล้วครับเมืองหลวง
สี่โลเกือบสี่โล เดี๋ยวแล้วพอแล้วทำนั้นเนาะ
บึงกาฬเป็นเมืองหลวงของยางพาราแหละแม่บอก
ครับผม
ไม่เคยเห็นเนาะ
ครับ
ไม่ไม่ได้หลอกลวงนะ
ครับ
อ๋อพี่น้องจำไว้นะครับอยากมาดูก็มาอย่างที่ผมพูดนั่นแหละอยู่โคกศรีสุพรรณ
มันก็มันก็งามเนาะค่ะเนาะ
เก็บแล้วไปตากบ่ครับ
มันเป็นแนวนี้ตอนแรกก็ว่าจะโค่นปลูกยางนั่นแหละนี่
ครับ
ปัดเสียดายพวกไม้แดงไม้ซาดพวกนี้นะไม่ซาดเพราะว่าภาษากลางไม้พลวงเนาะ
ครับผม
ไม้แดงพวกนี้เสียดายเนาะมันขึ้นอยู่เยอะแยะนะถ้าสมมติว่าเราจะปลูกบ้านเราก็ต้องขายยางแล้วก็เอาเงินไปซื้อไม้มาปลูกบ้านนะหมอเนาะ
ครับ
สู้แล้วว่าเขาปล่อยไว้นี่ดีกว่า
ค่ะ
หมายว่าเราไม่ได้ปลูกยางครับแต่เรามาปลูกมังคุดนี่แทนนี่มาปลูกมังคุดมาปลูกพริกไทยขึ้นไปนี่พริกไทยขึ้นไปนี่แล้วก็ปลูกต้นเหลียงนี่นี่นะ
ครับ ครับผม ครับ
ข้างล่างข้างล่างสามารถปลูกไอ้ไอ้ไอ้กระชายได้อีกนั่นเนี่ยถ้าจะทำครับเนะ
อืม
ก็เลยบอกว่าเราไม่ต้องไปโค่นป่าแต่เราก็สามารถที่จะพอมีรายได้ได้นะ
ครับผม
ถ้าเป็นคนอื่นนะ
<laughs> เรียบร้อยไปแล้ว
โค่นโค่นยางโค่นที่มาแล้วเนี่ยครับ
ครับผม
ปลูกยางขายยางก็เอาเงินไปซื้อไม้มาปลูกบ้านให้ลูกให้หลานหมดครับ
ครับผม
ดีสู้เราปล่อยนี่ไปก่อนนี่ทำง่ายๆนี่
อืม มัน
ธรรมชาติ
ทำง่ายๆ
หายากแล้วครับ
เนาะ
เออ
ไม่เหลือแล้ว
อยู่ที่ความคิดนะ
เออ